ที่เห็นเป็นคราบๆเนี่ยอาจจะเป็นแคลเซียมโบรอนนะเผื่อท่านผู้ชมถามเนาะเนี่ย มียาลากันแอนเทคโนนะครับเป็น
มียาลา
เมนโคเซปบวกไซมอกซานินนะครับแล้วก็แคลเซียมโบรอนนะที่ เนี่ยเห็นเป็นคราบขาวๆอยู่ตรงเนี้ยเริ่มบิดแล้ว เนี่ยไม่ได้บิดเพราะแมลงแล้วก็เพลี้ยนะครับเนี่ยสังเกตดูในร่องใบไม่มี นะครับไม่มีเลย เนี่ยบิดเพราะเราฉีดสารอาหารเข้าไปฉีดปุ๋ยเข้าไปนะครับ ปุ๋ยจำพวกแมกนีเซียมนะครับคือเขาเร่งอยู่แล้ว
เนี่ย
เร่งให้ใบเขาสร้างคลอโรฟิลเห็นไหมกลางแล้ว
กลางแล้วนะ เริ่มเข้าสีแล้ว
เนี่ยเต็มที่เข้าสีแล้วนะครับนี่เข้าเท่า2 นิ้วเองนะ สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ผมเนมจากสวนเลือดพาเข้าสวนกลางคืนกันหน่อยนะครับ วันนี้เข้ามา ดูสถานการณ์ดอกที่สวน
ดอกรุ่นลากันยังดันออกมาปุ๊บ
เป็นยังไงบ้างนะครับตอนนี้ ดอกเนี่ยเริ่มจะบานแล้วจะมีรุ่นหัวดอกที่บานนะครับ ก็จะได้เข้ามาดูว่า วางแผนงานไว้ว่าเราจะมาปัดดอกกันวันไหน รุ่นที่เห็นอยู่เนี่ย ก็น่าจะไม่เกิน สิ้นเดือนถึงกลางเดือนก็เริ่มจะบานกันหมดนะครับ ดอกก็โอเคอยู่นะครับนี่สีสวย ระยะนี้ก็พ่นยากำจัดพวกเพลี้ยให้ดีนะเพลี้ยไฟ ไปเดี๋ยวเดินดูต้นอื่นๆไปด้วยนะครับ แต่ว่า เนี่ยดอกแถวแถวโคนกิ่งเนี่ยใหญ่ไปหน่อยนะ ใหญ่ไปมากเลยตัวนี้น่าจะโดนปุ๋ยโดนน้ำนะครับเพราะว่าช่วงที่ เร่งใบนะเร่งใบ ตอนนี้สถานการณ์ดอกก็เข้าขั้นที่จะ เริ่มจะบานแล้วก็จะมีใบอ่อนที่แลบออกมา ประมาณนี้นะ ประมาณนี้ ก็ต้องเร่งแก่นะครับเร่งแก่กันตัวนี้ก็น่าจะอัดแม็กไป เยอะหน่อยให้ใบเขากลางไวขึ้น เดี๋ยวไปดูต้นนี้กันบ้างนะครับ รุ่นนี้ดอกเราได้เดือนที่เท่าไหร่วะ รุ่นนี้เราได้ดอกเดือนที่เท่าไหร่เนาะ ประมาณ
เดือนอะไรนะเดือนพฤศจิกาได้เนาะ
เดือนพฤศจิกาเนาะได้ก่อนปีใหม่นะรุ่นนี้ได้ก่อนปีใหม่เป็นดอกรุ่นที่2นะครับ ประมาณรุ่นธรรมชาติรุ่นแรกนะ ใครที่ เป็นรุ่นลงสารเนี่ยก็น่าจะลูกเท่าไข่ไก่บ้างแล้วถ้าไม่ร่วงช่วงหางแย้นะ เราก็มาลุ้นดอกรุ่นนี้ว่าช่วงที่เขาบานน่ะมันจะมีสภาพอากาศเป็นยังไงนะ ถ้าเกิดหนาวถึงเลขหลักเดียวหรือต่ำกว่า15องศานี่ก็น่าเป็นห่วงแหละดอกรุ่นนี้นะ มันจะทำให้การผสมเกสรไม่ติดแล้วก็ ร่วงรุ่นหางแย้นะครับเพราะว่าประสบการณ์จากปีก่อน ดอกรุ่นนี้ มีติดพอได้กินบ้างแต่ดอกก่อนหน้านี้ นะครับก่อนหน้านี้ร่วง 100% ร่วงหมดเลยนะครับ พอเขาเป็นหางแย้แล้วช่วงที่เขาบานน่ะ มันมีสภาพอากาศที่หนาวนะครับทำให้การผสมเกสรไม่ติด ประจวบเหมาะกับมีการแตกใบอ่อนเยอะเกิดจากการสูญเสียใบไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ sunburn นะครับการงดน้ำเอาดอกพวกนี้เป็นส่วนหมดเลยที่ทำให้ เป็นผล reflection ทำให้หางแย้ร่วงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นใบอ่อนออกมา แย่งอาหาร สภาพอากาศนะอะไรหลายๆอย่าง ช่วงที่ดอกเข้าบานเนี่ยก็ อากาศหนาวผสมเกสรไม่ติดนะครับ ก็ยังมีรุ่นน้องๆนะครับรุ่นเดือน ปลายเดือนมกรานะครับใครที่ไม่ได้ดอกเลยช่วงเนี้ยปลายเดือนมกรานี่ก็จะเริ่มมีดอกออกมา ก็ไปลุ้นเอานะครับตัดลูกกันชนฝน นี่ยังต้องได้แต่งลูกอีกนะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันควรจะแต่งดอกออกแล้วแหละ แต่ว่าปีนี้เราก็ต้อง ล็อกไว้ก่อน <laughs> ปีนี้ล็อกไว้ก่อน ดอกไม่เยอะเท่าไหร่นะครับปีนี้ก็ล็อกไว้ก่อนกลัวมันจะ ช่วงที่เป็นหางแย้แล้วร่วงอีกนะเราก็ต้อง มัดไว้ก่อนนะครับปีละ1ครั้งนะเอาไว้ก่อนนะครับเอาดอกไว้ก่อนส่วนอื่นๆเราค่อยมาตามแก้อีกทีนึงนะครับ
ติดลูกแล้วก็ไปแต่งลูกเอา
ที่เหลือเราค่อยไปแต่งลูก ปรับสภาพตามหน้างานเอา จับเป็นตัวประกันไว้ก่อนไม่ปล่อยนะครับไม่ปล่อยไม่ปล่อย อย่างพวงเนี้ยความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันเราแต่งออกได้นะเนี่ยพวงเนี้ยใหญ่ๆเนี่ยเอาออกได้เลยนะเหลือพวงนี้ได้ แถวเนี้ยเอาออกได้เอาออกได้เหลือพวงนี้ได้อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็
ปีนี้อากาศมันไม่นิ่งก็เลย
อากาศไม่นิ่งด้วยปีนี้
ก็เลยเผื่อไว้
นี่มีเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะลุงเลิศพาทำ เหลือพวงปลายกิ่งไว้สักหนึ่งพวง เพราะว่าได้ประสบการณ์จากการทำกล้วยนะกล้วยหอมทองก็คือ เหลือลูกเล็กๆไว้ที่ ปลายเขาเพื่อล่อให้เขาส่งอาหารมาอะไรสักอย่างประมาณนี้นะ ส่วนพวกนี้ก็ไว้เป็นราวเลยเดี๋ยวเราค่อยมาแต่งลูกอีกทีนึง สภาพใบก็สะบักสะบอมนะครับไม่ค่อยสวยเท่าไหร่คือเป็นปกติของทุเรียนนี่แหละตั้งท้องนะครับ ตั้งท้องก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ไม่ค่อย work เท่าไหร่หรอก มาดูต้นนี้กัน โอ้ต้นนี้ดอกเยอะนะ <coughs> ส่วนในเรื่องของการโยงนะการโยงเนี่ยก็ต้องรอดูก่อนเนาะรอดูก่อนกิ่งไหนมันติดมันอยู่มากน้อยเท่าไหร่แล้วค่อยโยงกันทีหลังนะครับ
ไม่ใช่โยงแล้วไม่มีลูกห้อย
ถ้าเกิดโยงแล้วไม่มีลูกห้อยนี่จะ เสียกำลังใจนะครับ เนี่ยสังเกตดูกิ่งนี้นะครับนี่จะตั้งแต่โคนกิ่งตรงนี้ จะเอาไว้เป็นแถวยาวขึ้นมาอย่างนี้เลยคือปกติเราแต่งเป็นพวงได้นะเนี่ยแต่งเป็นพวงได้แต่ไม่ครับเดี๋ยวค่อยแต่งทีหลัง แล้วก็มาเหลือพวงสุดท้ายไว้ตรงนี้นะครับ ดูด้วยแมลงมีไหมนะครับพวกเพลี้ยฟงเพลี้ยไฟเนี่ย เพลี้ยจักจั่น อยู่ในซอกเนี่ยนะครับสังเกตดู ถ้าเกิดเจอเราก็ กำจัดนะไม่เจอก็ไม่เป็นไรนะ นี่โอ้แต่ดอกอวบดีที่เห็นเป็นคราบๆเนี่ยอาจจะเป็นแคลเซียมโบรอนนะเผื่อท่านผู้ชมถามเนาะเนี่ย มียาลากันแอนเทคโนนะครับเป็น
มียาลา
เมนโคเซปบวกไซบอกซานินนะครับแล้วก็แคลเซียมโบรอนนะที่ เนี่ยเห็นเป็นคราบขาวๆอยู่ตรงเนี้ยนะครับไม่ใช่อะไรไม่ต้องตกใจนะครับ ให้น้ำพ่อให้น้ำอยู่กี่นาทีนะช่วงนี้สภาพอากาศ
ช่วงนี้30 นาทีอยู่เว้นวัน
ช่วงนี้ 30 นาทีวันเว้นวันนะครับในภาคอีสานก็ประมาณนี้แหละเพราะว่าอากาศมันร้อนเนาะถ้าเกิดขยับไปภาคตะวันออกก็จะเห็นส่วนมาก30
ดูอาการก่อน
นาที2 วันทีนึงนะครับ
เดี๋ยว
เห็น
เราค่อยดูอาการตอนดอกบานอีกทีหนึ่งว่าน้ำเราขาดหรือเราเกิน
แต่ก็โอเคอยู่เนาะดอกไม่ร่วง มีบางสวนนะครับแถวโซนภาคอีสานเนี่ย ดอกร่วงก่อนหน้านี้ประมาณสัก 2-3 อาทิตย์หลังจากเนี้ยนะครับ 2-3 อาทิตย์หลัง ก็ ร่วงไปเยอะเหมือนกันนะโดนแอนเทคโนดเล่นงานเข้าไป ตอนนี้ก็ถือว่ายังอยู่ดีอยู่นะครับ แล้วก็มีข้อควรระวังอีกอยู่เรื่องใหญ่ๆนะครับข้อควรระวังเรื่องใหญ่ๆนั่นก็คือเรื่องของการแตกใบอ่อน เนี่ยสังเกตดูนะครับฝั่งนี้ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ตรงนี้เป็นฝั่งทาง ทิศเหนือนะครับฝั่งที่โดน ลมปะทะทำให้เขาสูญเสียใบไป ฝั่งนี้เกือบ 80% เลยนะครับ
แตกไม่น่ากลัวหรอกลูกมันแตกเล็ก
<laughs> เสียใบเยอะมากนะครับเนี่ยเวลา
แตกเล็กๆแตกสั้นๆเนี่ย
แตกใบอ่อนออกมาเนี่ยเราก็ต้องคุม นะไม่ใช่เราจะปล่อยเขาอิสระ คุมในที่เนี้ย ทางสวนเนี่ยลุงเลิศเนี่ยก็จะคุมโดยการใช้แมกนีเซียมนะครับแมกนีเซียมเร่งให้เขาแก่ จะไม่มีการปลิดยอดนะจะไม่มีการปลิดจะไม่มีการบังคับให้เขา หยุดชะงักเขามาก็ต้องส่ง อย่าลืมเพราะว่าใบเราเสียเขาถึงมานะครับ ใบเราเนี่ยมันเสียหายจากโดนลมบ้างโดน sunburn บ้างเขาก็ต้องแตกใบอ่อนเป็นธรรมดา
ดูการแตกนิดเดียวแตก 3-4 ใบเอง แตกไม่เยอะ
แต่ก็แตกไม่เยอะเนาะใบออกมา
แตก 3 ใบ 4ใบ
ทดแทนใบเก่านะครับไม่เยอะไม่เยอะแต่ว่าก็ต้องคุมอย่าให้มันไหลถ้าเกิดมันไหลแล้วมันจะส่งผลกระทบในช่วงที่เขาเป็นหางแย้นะครับดึงอาหารแน่ๆร่วงเกือบ 100% นะครับอย่างปีก่อนเนี่ยมีแล้วประสบการณ์เรื่องนี้
กำลั งกลางแล้ว
เดี๋ยวไปดูกัน นี่ใบ
4-5 วันก็กลางแล้วนี่
ตอนเนี่ยสังเกตดูใบเขาเริ่มที่จะแอนละนะ
บิดแล้วเริ่มบิดแล้ว
เริ่มบิดแล้วเนี่ยก็คือ
ก็เหลืออีกแค่2 ใบนี่ใบนี้กับใบนี้
เนี่ยคือเราเร่งนะครับ
4-5 วันก็กลาง
วันนั้นเราใช้อัตราเท่าไหร่เพราะไอตัวแมกนีเซียมวันนั้นที่เราฉีด ลิตรหนึ่ง3ถังเนาะ
ลิตรหนึ่ง3
2ครั้งลิตรหนึ่งลิตรหนึ่ง 3ถัง
ประมาณ 300
ประมาณ300นะครับ300ต่อน้ำ200นะครับ ฉีดแล้วก็จะได้สภาพใบอย่างเงี้ย คือเขาจะกางเร็วนะครับเร่งให้เขาแก่ไว เร่งให้เขาแก่ไว แม็กเดียวๆนะครับเป็นแม็กเดียวไม่ใช่ธาตุรวมนะ
ให้เขา ล่วงหน้าดอกไปเนี่ยประมาณนี้จะกลางหมดแล้ว
นี่เห็นไหมครับนี่
นี่ก็ถือว่าผลเนี่ย
เนี่ยเริ่มบิดละ เนี่ยไม่ได้บิดเพราะแมลงแล้วก็เพลี้ยนะครับเนี่ยสังเกตดูในร่องใบไม่มี นะครับไม่มีเลย เนี่ยบิดเพราะเราฉีดสารอาหารเข้าไปฉีดปุ๋ยเข้าไปนะครับ ปุ๋ยจำพวกแมกนีเซียมครับคือเขาเร่งอยู่แล้ว
เนี่ย
เร่งให้ใบเขาสร้างคลอโรฟิลล์เห็นไหมกลางแล้ว
จะกลางแล้วนะ เริ่มเข้าสีแล้ว
เนี่ยเต็มที่เข้าสีแล้วนะครับนี่เข้าเท่า2 นิ้วเองนะครับ
เนี่ยก็เหลืออีกแค่ใบเดียว ซึ่งคิดว่าน่าจะทันช่วงก่อนดอกบาน
สไตล์สวนลุงเลิศอยู่แล้วนะครับดูฐานใบเก่าก็รู้ ขนาดใบนะครับ อย่างนี้อยู่แล้วนอกจากนี่แหละช่วงที่เราจำเป็นที่จะต้องบีบโครงสร้างใบให้เขาเล็กลงช่วงนี้นะครับเพื่อจะไม่ให้มันเป็นตัวแย่งอาหาร ของลูกของผลอ่อนนะครับนี่เห็นไหม เริ่มที่จะกางออกมาเต็มแล้วนะครับ
สวยอยู่
เข้าสีแล้วนี่เข้าสีแล้ว
ก็สวย
เดี๋ยวมาดูต้นนี้บ้าง
ต้นนี้ก็สวยอยู่
แตกใบช่วงนี้ไม่ค่อยจะน่ากลัวไม่แตกก็น่ากลัวนะพ่อ
ไม่แตกมันเสียใบเยอะแล้วเดี๋ยวก็เลี้ยงลูกไม่ได้อีก จริงๆเราดึงใบช่วยด้วยนะเราดึงใบพร้อมดอก
โอ้ ดอกอวบๆอย่างนี้มันดีไหมครับ
ดี บอกถึงว่าอาหารก็พอ
ดีนะครับ
นี่
ลุงเลือดว่าดีก็ดีนะ
เดี๋ยวเราไปคุมน้ำคุมอาหารอีก
มันโอเคอยู่นะนี่ครับ ดอกโอเคอยู่
อาหารเขายังเหลือเขายังออกได้อีกเลย
เอ้าใครที่ไม่ได้ดอกรุ่นนี้นะครับ
ยังมีออกได้
ใครที่ไม่ได้ดอกรุ่นนี้ยังมีลุ้นอีกรอบสุดท้ายนะครับ อาทิตย์นี้เลย หนาวจะมาแล้วข้างหน้า สุดท้ายตอนนี้ก็น่าจะเริ่มเห็นฟอร์มละ ฟอร์มเป็นตาปูตาปาออกมาแล้วนะครับเหยียดตีหนูเล็ก ๆ เริ่มโผล่ออกมาแล้วนะครับ รุ่นนี้แหละสุดท้ายนะครับ เลทกว่านี้ไม่มีแล้วครับ หมดแล้วหมดแล้วจริงๆ ถ้าเกิดไม่ได้รุ่นนี้ หรือใครจะไม่เอารุ่นนี้กลัวมันไปชนฝนชนอะไรก็
มันออกปีหน้า
ส่งต้นเลย รอปีหน้านะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ปีนี้ถือว่าเราพลาดไปแล้ว ถ้าเกิดเราไม่ได้นะ ปีหน้าค่อยว่ากันใหม่นะครับ
ยังเหลือยังอยู่ดีอยู่
เดี๋ยวนะไปดูต้นนี้กันหน่อยนะครับ <coughs> เรื่องของใบไม่น่าห่วงนะครับ เราทำตอนไหนก็ได้ใบ นี่อ่ะลองรูดให้ดูหน่อย ความแข็งแรง โอเคนะครับ แล้วในการสังเกตเนี่ยก็ เวลาเราจะสังเกตขั้วเนี่ยเราจะมองยังไงว่ามันน้ำมันพอดีหรือน้ำมันไม่พอดี มันเกินหรือมันขาดเรามีอะไรเทคนิคอะไรสังเกตง่ายๆไหมเอาแบบ คนที่ไม่เคยทำดอก ไม่เคยทำลูกแล้วเราแบบ มองแล้วรู้เลยว่าเฮ้ยมันน้ำเกินนะ เฮ้ยมันน้ำไม่พอนะเงี้ยมีอะไรสังเกตไหมเล็กๆไหม
ถ้าน้ำเกินถ้าน้ำเราไม่ถ้าน้ำไม่พอมันก็จะลู่จะหูลงเนี้ย
รู้สึกมันจะเหี่ยวๆใช่ไหม
ไม่เหี่ยวๆเราปัดแล้วมันไม่สปริงตัว
อ๋อ
ถ้าเราปัดอย่างเงี้ยมันแข็งเกินก็คือ น้ำเราค่อนข้างจะเยอะ แต่ช่วงดอกหอมนี่เราก็ ต้องดูว่า ประมาณนี้มันโค้งได้ งอได้แค่นี้ไม่หัก
อ๋อ
ถ้าถึงนี้เนี่ยก็คือ
พอดี
ตรงนี้พอดี ถ้าหักก็คือน้ำเราเกิน
แข็ง
เพราะช่วงดอกหอมเนี่ยเราพ่อลดน้ำอยู่แล้วพ่องด ลดปริมาณน้ำลงอยู่แล้ว
อ๋อลดปริมาณน้ำลง
เพื่อให้ดอก ลดปริมาณน้ำลง
มันมีนัยยะสำคัญเล็กๆน้อยๆนะเพราะเหตุผลที่เรางดน้ำเนี่ยหนึ่งเนี่ย พืชมันจะ สร้างความเครียดนิดๆเนาะ
เขากำลัง แก่ไงกำลัง
เกิดความเครียดนิดๆทำให้พืชสร้างเขาเรียกว่าฮอร์โมนอะไรออกซิน
ความคิดให้ชราภาพ ดอก ออกซิน สร้างออกซิน
ทำให้พืชสร้างออกซินออกมาออกซินเนี่ยจะเป็นตัวคล้ายๆแบบ ยึดเหนี่ยวอะ
เวลาดอกเราจะบานเราก็ทำคล้ายๆกับเราจะเอาดอก
เอาดอก เพื่อให้ต้นสร้างออกซินเพื่อที่จะมัน
ประมาณนี้ อ่า
ขยายพันธุ์เนาะ
ครับ
เป็นฮอร์โมนพูดง่ายๆบ้านๆเราก็คือเป็นตัวสั่งการว่าเองต้องขยายพันธุ์นะ ต้องติดลูกนะประมาณเนี้ยนะถ้าเกิดจะพูดบ้านๆแล้วนะแต่เรื่องข้อมูลเชิงวิชาการลึกๆเดี๋ยวลองไปศึกษากันดูนะครับ
ดู อีก มันก็คือขั้วตรงนี้ ถ้าน้ำน้อยช่วงดอกหอมเนี่ย มันจะไม่กลมมันจะเป็นเหลี่ยมๆเนี่ย
อ๋อมันจะไม่อวบ
มันไม่อวบอย่างนั้นไม่ดี ไม่ดี ต้องให้เป็นกลมๆอย่างเงี้ย แต่เรา งอดูอย่างเงี้ย ประมาณนี้
ช่วงดอก
นะ มันก็หักได้อยู่แต่ว่า
อ๋อ
แต่ถ้าเราโค้งมาแป๊บเดียวมันหักนี่ก็คือน้ำเราเยอะ
อ๋อ
แต่ถ้าโค้ง ไม่เป็นไรถ้าน้ำเราไม่เราขาดเราเติมได้ แต่ถ้าน้ำเยอะเนี่ย
เออไม่
เราถอยน้ำไม่ทันนี่คือมันจะร่วงดอกจะร่วงเลย
น้ำเยอะนี่ ครับ อืมครับ ช่วงนี้เราได้ เทคปุ๋ยเทคอะไรขึ้นต้นไหมพ่อช่วงเนี้ย
เราเติมไว้แล้วตั้งแต่ช่วงเป็นมะเขือพวงเนาะมะเขือพวงเล็ก
เออมะเขือพวงเล็ก
จ้ะ
เราเติมวันนั้นช่วงนั้นเราเติม15 5 20
แล้วก็
แล้วก็จุลธาตุธาตุรวม
1500
แล้วก็1500
ใช่แคลเซียมไนเตรต
วันนั้น โอ้ข้างบนเนี่ยดอกโอ้เยอะเยอะเยอะอยู่นะต้นนี้สวยอยู่นะครับ
จริงๆช่วงเล็กๆคิดว่ามันจะไม่เยอะมันจะไม่พอต้นแต่พอได้ ดอกมันก็
โอเคอยู่
รู้สึกว่าโอเคอยู่ ก็ น่าพอใจอยู่
นี่ ถือว่าดอกสวยดอกสวย
เนี่ยช่วง กิ่งที่มันร่วงวันนั้นไงที่เรา ที่วันนั้นที่พ่อเคาะดูแล้วมันร่วงกาวเลยกิ่งนี้ร่วงเกือบหมดเลย นี่ที่เหลือ
มันเป็นอะไรล่ะกิ่งเนี้ยมันกินกิ่งฝากนี่พ่อโอ้นี่ไง
มันจริงๆบาท
มันเป็นกิ่งฝากกิ่งมันจะสลัดอยู่แล้วแหละไม่ซีเรียส
แต่มันก็ดีที่ว่าให้เราระวังไว้ว่า มันมีปัญหาอะไรเราจะได้หา
มีต้นไหนที่เป็นหัวดอกไหมพ่อหัวดอกที่แบบบานแล้วติดลูกติดเล็กๆนะเดี๋ยวไปดูกันหน่อยไป
ต้นก่อนเพื่อนเลยก็คือ
ตอนนี้รุ่นก่อนเพื่อนเนาะ
เจ้านี่แหละกิ่งนี้แหละ
โอ้นี่ไงดอกเขาจะอ้วนๆรอวันจะแตกแล้วนะครับนี่
ใช่แล้ว
รอเวลาจะแตกแล้วนี่
ก็คือเอา
ไม่น่าจะเกินอาทิตย์มั้งพ่อเนี่ย
ถ้ากิ่งนี้
เริ่ม
บานก็แสดงว่าเริ่มแล้วเริ่มบาน
นี่ก็เป็นจุดสังเกตเล็กๆน้อยๆนะ
แต่คือ อันนี้คือก่อนเพื่อนเขาเลย
ต้นไหนที่มันออกดอกก่อนกิ่งไหนที่มันออกดอกก่อนจำไว้
แล้วก็
แล้วก็มาสังเกตพฤติกรรม
สังเกตตรงนี้
เรา มันบานมันเกินมันอะไรเนี่ยมาสังเกตรุ่นแรกๆเลย
ถ้ามันจะร่วงไอ้นี่จะร่วงไปก่อนเพื่อนเราก็แก้ไอ้พวกที่ตามมาทัน ดูตัวนี้เป็นครู
เอาขนมขแขนงนี้เราเอาออกไหมพ่อหรือไม่เป็นไรปล่อยไว้เลย นี่
แต่งไปรอบแล้ว
อ๋อ
ก็แต่งไปเรื่อย
เอาออกก็ได้ไม่เป็นไรนะ
ได้ไม่เป็นไร
โอ้ต้นนี้เล็กๆเดี๋ยวดูต้นเล็กๆนี่หน่อย
เพิ่งจะมาปีแรก
อ๋อต้นนี้เพิ่งจะมาดอกปีแรกไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ
ไม่น่าจะติดเท่าไหร่
3-4 ลูกก็ดีต้นนี้นะครับ ไปวันนี้ก็ ค่ำคืนนี้นะครับ ราตรีสวัสดิ์ท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ ฝันดีทุกๆท่านนะครับ เดี๋ยวมีอะไรจะพาเข้ามาอัปเดตอีกทีนึงนะครับแปลงนี้เดี๋ยวช่วงที่ปัดดอกปัดอะไรเดี๋ยวจะพาเข้ามาทำงานกันอีกรอบนึงนะครับ เดี๋ยวจะ พยายามจะอัปเดตบ่อยๆนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามก็รับชมนะครับ สวัสดีครับ